อืม อ้าอย่าบีบคอข้าข้ากลัวแล้ว พระเอกไปแล้ว นางเอกเข้าสู่ด้านมืด ตัวประกอบเป็นตัวรับกระสุน ไม่มี Wi-Fi ไม่มีโทรศัพท์ ชีวิตก็เหลือแต่ความเซ็ง ขวางหานซั่วเอาไว้ได้ ยับยั้งเสวียนหูปราบฮวาหยวน แต่เนื้อเรื่องของฉันก็หยุดอยู่ตรงนี้ ไม่คืบหน้าแม้แต่นิด
นี่ฮวาหยวนจบเหตุแล้วใช่ไหม ดูสิเจ้าเมืองน้อยเป็นอย่างนั้นทั้งวัน
เป็นคนไร้ค่าจริงๆอุ้ย
โอ้
เฮ้ย เกือบไปแล้ว
เลิกดื่มเถอะ หากท่านคิดถึงหานซั่วจริงๆ อภัยโทษให้เขาก็ได้ ถ่ายทอดคำสั่งให้เขากลับเมืองอีกครั้ง ทำไมต้องทำให้ตัวเองลำบากใจ
ชีวิตนี้หานซั่วกลับเสียนหูกับฮวาหยวนไม่ได้ ข้าทำทุกอย่างพัง ถ้าหลินชียังไม่ตาย ทุกอย่างก็อาจยังย้อนกลับไปได้ ข้ากับเขาก็จะ อยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่ต้องพรากจากกัน
สุราที่เหลือ ข้าดื่มเป็นเพื่อน
หานซั่ว ขอโทษนะ ก่อนนี้ข้าบอกว่าไม่ชอบท่าน ข้าโกหกท่าน ข้าหวังว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ข้าก็หวังแบบนั้น
ไปจี
ท่านชาย เมื่อครู่ท่านบอกจะไปสอดแนมการป้องกันเมือง
ย่อมต้องมาดูให้แน่ชัด จะได้ลงมือในคืนนี้
เออ อืม เฮ้ยเมืองกัวเขียนอะไรไร้สาระอีกอะ อากาศแจ่มใส แนวนอกด่านมีพายุทรายไร้ที่ พูดมากซะจริง พายุทรายผ่านไปคนหาย คนหายไปแล้วจะทำยังไงนี่ก็อยู่นี่ไงท่าน หืม เออท่านท่านมาพยุงตัวข้าทีมามา รู้สึกอยากป่วย
ท่านอยากนอนนานแค่ไหน
เออถ้าหากเป็นไปได้ข้าอยากจะนอนถึงตอนจบบริบูรณ์เลย
อยากนอนนานแค่ไหนข้าก็จะรอ
อืม อ้าอย่าบีบคอข้าข้ากลัวแล้ว เออ เออถ้าหากข้าบอกว่าที่ข้าทำไปแบบนี้ก็เพื่อหวังดีกับท่านทั้งหมดท่านจะเชื่อไหมอะ
เจ้าเมืองน้อยเชิญกล่าว
ช่างเถอะนะข้าเองก็ยังไม่เชื่อเลย
ทหารเฝ้าให้แน่นหนา
ฮะ มีมีอะไรอะข้างนอกมีอะไรเหรอ
ท่านชายล้อมโจรเจ้าเมืองไว้หมดแล้ว
ฮะ ท่านล้อมเมืองแล้วเหรอ
บอกให้พวกเจ้าเบาเสียงหน่อยอย่ารบกวนนางนอนหลับ
ฮะ
ข้าน้อยผิดไปแล้ว
ฮะ อืม
ตอนที่ถูกในประเทศเดิมทีข้าคิดว่าต่อให้ท่านเสียใจเพียงเล็กน้อยข้าก็จะยกโทษให้ แต่ที่ข้าเห็นกลับเป็น
อืมไม่ไม่ใช่นะนั่นข้าเออท่านเข้าใจคำว่าน้ำตาตกในไหมล่ะข้าเสียใจมากจริงๆตอนนี้ข้าร้องไห้ออกมาได้เลยนะจริงๆ
งั้นข้าจะเข้าใจผิดว่าเจ้าเมืองน้อย ร้องไห้ตื้นตันใจ
ไม่ นี่นี่มันเป็นประสิทธิผลของละคร comedy ที่จริงข้าว่าเนื้อเรื่องของเราตอนนี้ยังค่อนข้างน้ำเน่านะ
สิบสามวันที่จากไป ข้าคิดถึงท่านทุกวัน
คิดถึงข้าทำไมอ่ะ
ท่านชาย
นี่ของขวัญให้ท่าน
เกรงใจเกินไปแล้วจะมาก็มาสิให้ของขวัญอะไรกันไม่ต้องให้แล้วเอานี่อะไรอ่ะ
เจ้าเมืองน้อย ดื่มทุกวันวันละขวด
เงยพวกพวกนี้มันอะไรกัน
คงเป็นน้ำผึ้งกระมัง
อ๋อถูกต้อง
ฮะ น้ำผึ้งเหรอ
ถ้าท่านไม่ดื่ม แม่ท่านก็จะไม่มียาให้ดื่ม ตอนนี้แม่ท่านถูกบีบอยู่ในมือของข้า
อ๋อ อืมอืมอืมเป็นน้ำผึ้งทั้งหมดจริงเหรอ
มีขวดหนึ่งเป็นพิษปลิดวิญญาณ
ฮะ เฮ้ยเอาแล้วแล้วขวดไหนล่ะ
ลองเดาดู
อืมเดาเหรอ
ตอนนี้เจ้าเมืองน้อยก็ลองดื่มสักขวดสิ
ขวดไหนอะ ดื่มสักขวดใช่ไหม เออ อย่างมากฉันก็ไม่กลับบ้านแล้ว ดื่มแล้วกัน
ยาของท่านแม่
นี่ไม่ใช่น้ำผึ้งนี่มันน้ำมะระขมปีเลยท่าน
ขังเจ้าเมืองน้อยไว้ ขอรับ
นี่ฉันทำไปเพื่ออะไรเนี่ยเสวียนหูปรับหัวหยวนเรื่องนี้ฉันหลบซ้ายหลบขวาสุดท้ายก็หลบไม่พ้นเลย